สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอพลังมู ช่องแห่งการทำนายดวงและให้คำแนะนำที่ดีต่างๆในการดำรงชีวิต การทำนายดวงจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลัก และอิงจากตำแหน่งดวงดาวต่างๆ พร้อมกับการเปิดไพ่เสริมเพื่อความแม่นของดวงในแต่ละราศี หากกัลยาณมิตรท่านใดชอบในการทำคลิปของแม่หมอพลังมู และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อตัวท่านและผู้อื่น ช่วยกันสนับสนุนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปฟังเลยจ้า ราศีธนูเดือนพฤษภาคม 2566 สิ่งที่จักรวาลส่งมาให้ราศีธนูเป็นเงินล้านผ่าน 4 สิ่งนี้ โอกาสทางการงาน เมื่อจักรวาลส่งเงินล้านมาให้ราศีธนู คุณจะมีโอกาสทางการงานที่มีความสำคัญและทรงประสิทธิภาพสูง โอกาสเช่นนี้อาจเป็นการเจรจาธุรกิจใหม่ที่มีโอกาสทางการเงินสูง การเพิ่มรายได้หรือโอกาสในการพัฒนาอาชีพของคุณให้เติบโตขึ้น คุณควรใช้โอกาสทางการงานที่เกิดขึ้นให้เป็นประโยชน์ต่อความสำเร็จของคุณโดยอาจต้องพิจารณาและตัดสินใจอย่างมีเหตุผลในการรับหรือปฏิเสธโอกาสที่มีอยู่ การเงินที่เจริญรุ่งเรือง ความเจริญรุ่งเรืองในด้านการเงินของคุณ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ในการเจรจาธุรกิจหรือโอกาสในการลงทุนที่มีผลตอบแทนสูง อาจเกี่ยวข้องกับการก่อตั้งธุรกิจใหม่ที่ประสบความสำเร็จด้วยเงินล้านที่ได้รับเพื่อให้เงินที่คุณได้รับมาเกิดผลสำหรับคุณและครอบครัวของคุณ ความสำเร็จส่วนตัว คุณจะได้รับผลตอบแทนที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองในด้านส่วนตัว โอกาสเช่นนี้อาจเป็นการสร้างครอบครัวที่มีความสุขและเข้าใกล้กันมากขึ้น หรืออาจเป็นผลมาจากการเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จในด้านนั้นๆการมีโอกาสเดินทางเพื่อนำเสนอตัวเองหรือการศึกษาเพิ่มเติมอาจช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเพิ่มศักยภาพและสร้างความสำเร็จในด้านต่างๆ คุณควรทำให้มุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้อย่างชัดเจน เพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์จากโอกาสที่มีอยู่ในด้านส่วนตัวของคุณได้อย่างเต็มที่และพัฒนาตนเองให้เติบโตอย่างเป็นทางการเพื่อเข้าสู่สถานะที่คุณคาดหวังไว้ในอนาคต ความสุขและความเป็นมิตร การมีเพื่อนฝูงและครอบครัวที่รักและช่วยเหลือเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างความสุขและความเป็นมิตร โอกาสที่ได้เข้าไปในสังคมใหม่และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนอื่นๆ อาจเป็นโอกาสที่ทำให้คุณได้ร่วมมือเข้าร่วมโครงการใหม่ๆ คุณควรใช้โอกาสที่มีอยู่เพื่อเพิ่มความสุขและสร้างความเป็นมิตรต่อผู้คน หวังว่าคุณจะสามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งที่จักรวาลส่งมาให้ราศีธนูเป็นเงินล้านในทุกด้านของชีวิตของคุณ และสร้างความสำเร็จและความสุขที่คุณคาดหวังไว้ได้ โดยใช้เวลากับคนรักและสิ่งที่เราชื่นชอบ อย่าลืมตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและทำงานอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด การทำนายดวงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนและมีหลายแนวทางการทำนายแต่ละแนวทางก็มีวิธีการทำนายแตกต่างกันออกไป และเป็นเพียงการบอกเฉพาะทางเดียวเท่านั้น การตัดสินใจและการดำเนินชีวิตของแต่ละบุคคลนั้นยังขึ้นอยู่กับตัวเอง ดังนั้นการใช้คำทำนายดวงราศีเพื่อตัดสินใจสำคัญในชีวิตต้องเป็นไปในทางที่รอบคอบและอย่างมีสติปัญญา